นะมะพาทะอภินิหารจำแลงแปลงกายเป็นจระเข้ รุ่งเช้าฉันอาหารแล้วหลวงปู่ศุขจึงให้หลวงปู่เครื่องเข้าพบในกุฏิท่านจ้องหน้าเป็นเวลานานแล้วบอกว่า เรียนได้แต่ต้องทดสอบอีกครั้ง หลวงปู่เครื่องสงสัยว่าจะทดสอบวิธีใดรู้สึกวิตกกังวลและตื่นเต้นกลัวว่าจะไม่ผ่านการทดสอบ แล้วหลวงปู่ศุขก็ให้ศิษย์ที่จะเรียนใหม่ประมาณ10คน รวมทั้งหลวงปู่เครื่องด้วย ไปคอยที่แพหน้าวัด เมื่อหลวงปู่ศุขมาถึงได้สั่งให้ทุกคนยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ถ้าสั่งให้กระโดดจงกระโดดทันทีหลวงปู่ศุขชี้แจงโดยจะให้สัญญาณนับ1ถึง3เมื่อหลวงปู่ศุขให้สัญญาณนับ1ถึง3ทุกคนก็กระโดดลงพร้อมกัน พอโผล่หัวขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏ นั่นคือมีจระเข้ใหญ่ตัวหนึ่ง ลอยตัวอยู่กับกลุ่มผู้กระโดดน้ำหน้าแพ หลวงปู่เครื่องเล่าให้ฟังพร้อมหัวเราะเมื่อระลึกถึงความหลัง ก่อนเล่าต่อว่า บางคนกลัวจระเข้รีบตะลีตะลานว่ายน้ำปีนป่ายขึ้นแพ จระเข้ก็ว่ายตามทำท่าจะงับ บางคนร้องเสียงหลงด้วยความตกใจสุดขีด สำหรับหลวงปู่เครื่องเองไม่กลัวเพราะเคยอยู่แม่น้ำโขงมาแล้วอีกอย่างเคยผจญภัยมามากต่อมากจนชินถ้าผู้ใดกลัวจระเข้หลวงปู่ศุขจะยังไม่สอนวิชาให้เพราะกำลังใจยังไม่เข้มแข็งพอต้องฝึกใหม่จนเข้มแข็งการทดสอบแต่ละครั้งจะมีผู้เรียนได้ 1-2 คนบางครั้งไม่มีเลยและจระเข้ที่เห็นก็คือหลวงปู่ศุขแปลงร่างนั่นเอง วิธีนี้เป็นวิธีทดสอบพลังจิตอีกวิธีหนึ่งในหลายๆวิธีซึ่งหลวงปู่ศุขมักใช้อยู่เสมอ กลางวันเรียนธรรมวินัยบางครั้งเมื่อหลวงปู่ศุขว่างจะลงสอนเองส่วนกลางคืน ฝึกสมถะวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด อาศัยร่มไม้ป่าช้าซึ่งเป็นที่สงบเงียบบำเพ็ญความเพียรถ้าตั้งอารมณ์ผิดหลวงปู่จะเข้าไปทักทันทีทั้งๆที่ท่านอยู่บนกุฏิ พร้อมแนะวิธีที่ถูกต้องให้ แสดงว่าหลวงปู่ศุขมีเจโตปริยานแจ่มใสมาก การเสกหัวปีเป็นกระต่ายเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตน บิณฑบาตใต้น้ำของหลวงปู่ศุขนั้น หลวงปู่เครื่องได้เคยประสบมากับตาตนเองและยังได้เรียนอีกด้วย มีครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุขสอนศิษย์ชื่อนายแดงให้เสกหัวปีเป็นกระต่าย เสกด้วยคาถานามพะทะ นายแดงเสกเป็นเวลานาน หัวปีก็ไม่กลายเป็นกระต่ายสักที หลวงปู่จึงให้กำลังใจ อ้าวแดง อ้าวเสกเข้า แต่หัวปีก็เป็นหัวปีตามเดิม หลวงปู่ศุขจึงเสกเสียเอง เอามือลูบหัวปี3ครั้ง เท่านั้น หัวปีเป็นกระต่ายในฉับพลันวิ่งพล่านไปเลย มีลูกศิษย์ได้เคยถามหลวงปู่เครื่อง เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ขณะที่หลวงปู่กำลังจะจำวัดว่า หลวงปู่เสกหัวปีเป็นกระต่ายได้ไหม หลวงปู่เครื่องยิ้มแล้วตอบว่าไม่เกิน 5 นาทีก็เป็น หลวงปู่อธิบายว่าถ้าเราทำได้อย่ายึดติดจงปล่อยวางเสีย ถ้าติดในฤทธิ์ความหลงตัวเองจะเกิดขึ้นต้องก้าวให้ถึงนิพพาน หลังจากหลวงปู่เครื่องศึกษาวิชาการลึกลับจากหลวงปู่ศุขเป็นเวลาถึง 9 ปีแล้ว ก็กราบลาหลวงปู่ศุขมุ่งหน้าสู่บ้านเกิดแดนอีสานต่อไป หลังจากพำนักที่ถิ่นกำเนิดแล้ว หลวงปู่ก็ธุดงค์มุ่งหน้าสู่ราชอาณาจักรลาว ขณะหลวงปู่เครื่องธุดงค์อยู่นั้น ได้ข่าวเกี่ยวกับสำเร็จลุน ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือแก่ชาวฝั่งลาวเป็นอย่างมาก หลวงปู่จึงเข้ามอบตัวเป็นศิษย์กับสำเร็จลุน หลวงปู่เล่าว่าได้อยู่ศึกษาวิชาอาคมและปฏิบัติธรรมกับสำเร็จลุนเป็นเวลา3 ปี ได้เห็นอภินิหารของท่านมากมาย เช่น บางครั้งลงจากเขาไปบิณฑบาตที่หมู่บ้าน พอจะกลับสำเร็จลุนหายตัวไปเฉยๆ เมื่อท่านกลับถึงวัดก็พบสำเร็จลุนนั่งรอฉัน สำเร็จลุนมักอยู่ในถ้ำตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน เว้นแต่บิณฑบาตเท่านั้นจึงจะออกมา หลวงปู่เครื่องก็เป็นศิษย์อีกคนหนึ่งที่ไม่ใคร่จะพูดถึงสำเร็จลุนผู้เป็นอาจารย์เหมือนคนอื่นๆที่ไม่อยากพูด เมื่อสำเร็จลุนเห็นว่าหลวงปู่เครื่องพอจะเอาตัวรอดได้แล้ว จึงแนะนำให้ท่านไปหาพระอาจารย์เสา กันตสีโล สหธรรมิกของสำเร็จลุน เคยอยู่ปฏิบัติธรรมด้วยกันบนภูเขาควาย ท่านให้เหตุผลว่าการยึดติดอยู่กับครูบาอาจารย์ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ ไม่อาจพบยอดธรรมอันวิเศษโดยง่าย อาจารย์คือผู้ชี้ทางเดินให้แค่นั้น 3 ปีกับสำเร็จลุนก็สิ้นสุดลง หลวงปู่เครื่องธรรมจาโร วัดเทพสิงหาร จังหวัดอุดรธานี เครดิต saran wiki จากหนังสือศิษย์เอกหลวงปู่ศุข และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจเรื่องเล่าชาวสยาม และขอบคุณภาพจระเข้จากวิกิพีเดีย